Rainbowie สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะก็จะมาเป็นแบบคลิปอธิบายนะคะ จะมาพาเพื่อนๆนะคะทำภาพประมาณนี้นะ ก็อาจจะไม่เป๊ะๆเนาะอาจจะเป็นแบบว่าไอเดียนะคะให้เพื่อนๆได้ลองทำนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะต้องมีภาพใบไม้นะคะ ตัวนี้แล้วก็มีภาพนางแบบนะคะ ซึ่งตัวใบไม้เนี่ยเราก็จะทำเป็นสไตล์แบบการ์ตูนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ die cut นะคะ นี่ก็จะโบก็ die cut มาแล้วแหละ แต่ว่าก็เดี๋ยว die cut ให้ดูเนาะ ก็อันดับแรกก็มาทำ remove ตรง quick action ก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็จะเก็บรายละเอียดด้านในตรงนี้เห็นไหม เราก็จะดับเบิลคลิกตรง mark สีดำนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ select and mask นั่นแหละ แล้วก็มาที่ตัวเครื่องมือ ตัวนี้นะคะ เครื่องมือตัวนี้เรียกว่า Refine Edge แล้วเราก็เอาเมาส์ไปคลิกนะคะ ตรงที่ดำๆนะคะ เราจะเอาตัวดำๆออกไปให้หมด คืออาจจะไม่ต้องเนียนมากก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปแบบ ไปแปลงเป็นแบบสไตล์แบบการ์ตูน สไตล์น่ารักน่ารักหน่อยอะ ไม่ต้องเนียนเป๊ะๆก็ได้ เอาตัวดำๆออกไปให้หมด ตอนนี้ถ้าเกิดคุณสังเกตที่ตัว ตรงฝั่งด้านขวานะ ก็จะตั้งค่า ประมาณนี้นะ เผื่อหลายๆคนอาจจะ แบบ ตัว Refine Edge อาจจะแบบว่ามันไม่เป็นแบบโบนะ คุณอาจจะตรง Smooth เนี่ยให้เป็น0นะคะ ก็ตรงนี้ Contrast ประมาณนี้ โอเค โบโอเคละ ก็จะกดคลิกโอเคไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ ตัวนี้มา เดี๋ยวขอใส่ background นะ มันจะได้แบบมองเห็นนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สังเกตนะ มันจะไม่ได้แบบเนียนมากเนาะ ทีนี้เราก็จะทำการคลิกขวานะคะ แล้วก็ทำการ convert to smart object แล้วก็มาที่ตัว filter ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่ตรง gallery ตรงนี้ ทีนี้คุณลองเล่นดูนะ คุณชอบสไตล์ไหน อันนี้ก็โอเคนะ นี่ก็จะเป็นแบบสีเขียวขึ้นมาหน่อย นี่ก็จะมีความเข้มของสีเขียว กับแบบ เข้มมากเข้มน้อยนะคะ รู้สึกว่าตัวนี้ เอาตัวนี้แล้วกันดูสดใสดี ทีนี้นะคะ เราก็จะได้ใบไม้ละ พร้อมเอาไปใช้งานนะคะ เดี๋ยวก็จะสร้างงานขึ้นมาใหม่เลยเนาะ ถ้าเกิดเป็น IG เนาะก็จะเป็น 1,800 1080 resolution 72 เมื่อกี้ตัวใบไม้ แล้วก็จะทำการ copy นะ กด Ctrl C นะคะ แล้วก็กด Ctrl V ตัวงานใหม่ที่เราเพิ่งเปิดเมื่อกี้นี้ ทีนี้ก็จะได้มาประมาณนี้แล้วนะ ได้คัดตัวนางแบบเลยก็ได้ นางแบบนี้ได้คัดง่ายเลยแหละ แล้วก็เหมือนเดิม Ctrl C แล้วก็ไปที่ Ctrl V นะคะ นี่คือนางแบบของเรา แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดภาพตัวนี้ออกไปนะคะ เราจะไม่บันทึกแล้วกด no เดี๋ยวเราจะทำ2ช่องเหมือนเดิม จะได้ดูเป็นตัวอย่างไง จำไม่ได้เนาะ ก็จะเปิดไปเปิดมานะ กดที่ตัว Z นะคะ ขยาย คุณต้องมาคลิกที่ตัว Canvas ด้วยนะ ขยายงาน โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ background ก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้าง background ก็ให้คุณเอาเมาส์มาคลิกที่ตรง layer background นะคะ แล้วเราก็คลิกที่ new ตรงนี้นะ new layer เป็นการ สร้าง new layer เพื่อที่จะเป็นพื้นที่เอาไว้เก็บกราฟิกของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกใช้ gradient เนาะ gradient จิ้มสี ก็ให้เขา reverse นะคะ สลับด้านกัน ตัวนี้มันจะเทาไปเนาะ โอเค ได้ประมาณนี้นะคะ ก็โอเคไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างเมฆนะคะ ตัวเมฆเนี่ย ตัวเมฆจะอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้ brush นะคะ คุณสามารถที่จะไปดาวน์โหลดฟรีได้นะ พิมพ์ว่า cloud cloud ก็คือเมฆอะเนาะ ไปดาวน์โหลดในตัวเว็บฟรีเยอะแยะเลยนะคะ เลือกดูว่าตัวไหนดี ก็ต้องเลือกสีขาว ถ้าเกิดคุณคลิก alternate แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปด้านซ้าย ตัวบัตรคุณก็จะเล็กลง ถ้าเลื่อนไปด้านขวามันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ นะเลือก นี่ก็สวยนะ โอเค เอาตัวนี้แหละ แล้วเราก็จะสร้าง new layer ขึ้นมานะคะ สร้างเชฟสีขาว ตรง fill เนี่ยเราจะไม่ใช้นะ แต่ว่าเราจะใช้ stroke นะคะ แล้วเราก็ปรับความหนาของเส้น stroke ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ขอบ ใส่เงา ใส่เงาก็ต้องเป็นแบบสีเทา ตรงนี้เนี่ยมันจะแบบ opacity นะคะ อยากได้ความเข้มมากน้อยแค่ไหนเราก็ปรับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมองศานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอัตราการ space เนาะ แบบอยากให้มันสาดมากสาดน้อยอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นความเบลอ ความคม เราอยากให้มันฟุ้งมากน้อยแค่ไหน ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็จะตรงไหนเขาอยู่ตรงกลาง เลือกก็เป็นคันวาสแล้วก็จิ้ม ทีนี้ตัวสี่เหลี่ยมของเราก็จะได้อยู่ตรงกลางแล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ กดชิปนะคะ ให้เขาแบบขึ้นไปนิดนึง เราอยากให้แบบโฟกัส ให้กรอบตรงนี้มันโฟกัสที่หน้านางแบบ เดี๋ยวนางแบบต้องใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ ทำนางแบบเป็น convert to smart นะ เวลาเราขยายเขาจะได้มีความ ไม่แตกนะคะ ยังคมชัดเหมือนเดิม โอเค แล้วทีนี้เราก็จะแบบ เครือใบไม้เนี่ยให้มัน อารมณ์มัน ล้อม เขาเรียกว่าอะไรให้มันแบบว่า คล้อยตามนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากให้เขามีความโค้งนะคะ อ๋อ ตรงนี้ต้องไม่ให้เขาเป็น ต้องมาทำตรงการ rasterlize ก่อนนะคะ แล้วเราก็ทำการ ตรงนี้ นี่เราก็จะแบบปรับให้เขาแบบ อ๋อ มัน เส้นมันไม่เชื่อมกันเนาะ ไม่เป็นไร เราก็สามารถที่จะ ปรับ Ctrl T นะคะ ตัวนี้นะ เราอยากให้มันเขาแบบ มีความมีแบบ โค้งๆหน่อยอะไรเงี้ย โอเค แล้วก็เดี๋ยวทำการ Copy กด Alternate นะคะ แล้วก็ คลิกย้ายเขาเราก็จะได้อีกใบหนึ่ง เอ้ย อีกเครือหนึ่ง นี่อารมณ์แบบใบไม้นะคะ ก็ Product โบขอย้ายเข้ามาเลยนะ <laughs> ก็ไม่มีอะไร คุณก็เอา Product ของคุณเข้าไปแค่นั้นเอง ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าอยากได้ประมาณไหนนะ ตัว Product นะ โบจะแบบ กรุ๊ปเขานะคะ แล้วโบก็จะ ใส่สีให้เขามีความแบบ สดใสขึ้นมาหน่อย อันนี้มันดูหมองๆ ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ด้วย เห็นไหมดูสดใสขึ้นมาละ แล้วก็ตัว background เหมือนกันบูก็จะแบบ เพิ่ม new layer นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะจิ้มสีในนี้แหละ สีสดใสสดใสเนี่ย แล้วก็จะ อาจจะ สาด gradient ลงไป แต่เป็น ที่มันเป็นตัวนี้นะ transparent นะคะ แล้วก็เป็นวงกลม ก็จะประมาณนี้แหละ สวยละ แล้วก็พิมพ์ข้อความ พิมพ์ข้อความ ตัวข้อความเราก็จะต้องเป็นสีที่เข้มๆเลยนะ จะได้อ่านได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดเป็น ad โปรโมท ad แบบ โปรโมทสินค้าเนี่ย คุณก็ ไม่ควรที่จะใช้ฟอนต์เยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น ad ที่ให้ความรู้ให้ข้อมูล นะคะ ก็ใส่ข้อมูลได้เยอะได้นะคะ นี่ก็จะจำลองสีเขียวนะคะ แล้วก็ใส่ stroke ให้เขามาตรงนี้ ใส่ stroke เท่าไหร่ 6 drop shadow ใส่เงาให้เขานิดนึง อ้อ เงาต้องเป็นสีเขียว ก็มีความฟุ้งๆ เข้มๆ สาดเยอะๆหน่อย โอเค รู้แล้วตัวนี้อาจจะแบบ เอาไปไว้ตรงนี้นิดนึง อาจจะเล็กๆนะ ยอดๆเขาให้มันเล็กๆ แล้วเราก็ copy ตัวนี้ ตัวนี้คืออยากให้เขาใหญ่ๆหน่อย <laughs> โบว่ามันเยอะไปนะ เอาออก ก็เดี๋ยวมาที่ตรงนี้นะ คลิกที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลบเขา ลบบางส่วนออก กลับมาคืนก็ตรงนี้ต้องละเลงสีขาว นี่ก็เหมือนกันอาจจะ มันจะหักได้ไหม อ๋อมันเป็นภาพที่มันไม่เชื่อมต่อกันเนาะ มันก็เลยแบบดัดไม่ได้อ่ะ มันได้ ก็กด Ctrl Z กลับไปแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวลบดีกว่า ไม่เป็นไร ตรงนี้ต้องละเลงสีดำนะ ถ้าเราต้องการลบ แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันต้องแบบ อ๋อ รู้ละ มันต้องเป็นผู้หญิงบังไง พอได้ แล้วก็ต้องมีเชฟเนาะ ตัวเชฟเนี่ยก็ง่ายๆเหมือนเดิม rectangle นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแบบ new มา product new product อะไรอย่างนี้ เอาเข้าไปข้างบน ถ้าเราอยากใส่ gradient เนาะ เราก็ ดึงเข้ามาในนี้ได้เลยนะ เห็นไหม แล้วก็ดับเบิลคลิก แล้วก็แก้ จิ้ม ง่ายดี แล้วก็ ใส่ข้อความ อยากให้เขาแบบอยู่ตรงกลางเลือก2 layer นี่นะ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น selection เห็นไหม text ก็จะอยู่ตรงกลางละ แล้วก็ ลิงก์เขา เวลาเขาไปไหนก็จะได้ไปด้วยกัน เพราะว่าตอนนี้เราจัดให้เขา อยู่ตรงกลางเรียบร้อยแล้ว มันก็จะแบบ เป๊ะๆเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว ad ตัวนี้เนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ เป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปแล้วจ้า บ๊ายบาย